จานขยายชิ้นเดียวดียังไง วันนี้มีคำตอบครับ
I wanna taste the pain, I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space, 'cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame, she look better in bed. And I'ma rock this life till I take my last breath. I wanna make a change, I got one life left, so I'm gonna go down swinging.
เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวจานขยายปั๊มเดิมนะครับจานชิ้นเดียว ซึ่งหลายๆคนเนี่ยมีถามเข้ามานะครับว่าเฮ้ยจานเบรก Runstop เนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยเราผลิตตั้งแต่ตัวจาน standard จนถึงเป็นชุดปั๊มแต่งเลยนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมจะมาโฟกัสเลยนะ ก็คือตัวจานขยายปั๊มเดิมเนี่ยที่อยู่ตรงด้านหน้าผมนะครับเป็นจานชิ้นเดียว ซึ่งตัวจานเบรกที่เรามีเนี่ยเรามีตั้งแต่ตัว standard มีตัวเจาะรูซอล่อง แล้วก็แยกออกมาเป็นตัวขยายปั๊มเดิมนะครับเป็นชุดปั๊ม ซึ่งผมต้องบอกว่าแต่ละอย่างเนี่ยหน้าที่เนี่ยก็คือเหมือนกัน แต่ performance ต่างกันครับ ต่างกันยังไง ถ้าเป็นจานขนาดเดิมนะครับหรือ standard เนี่ยมันเอาไว้สำหรับหยุดรถ ซึ่งถ้าเป็นของเดิมติดรถอยู่แล้วเนี่ยเราก็มีเห็นอยู่แล้วว่าเป็นจานหน้าเรียบ ซึ่งของ Runstop เนี่ยมีจานหน้าเรียบแล้ว
Okay.
ก็จะมีตัวขนาดเดิมที่เป็นตัวเจาะรูซอล่อง ที่เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานของจานเนี่ยได้มากยิ่งขึ้น จานขยายปั๊มเดิมที่อยู่ตรงหน้าผม ซึ่งข้อดีของจานขยายปั๊มเดิมครับหนึ่งเลยเบรกดีขึ้น เพราะอะไร เพราะว่าตัวจานตัวนี้ขยายจากเดิมเนี่ยให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ โอกาสเวลาเราหยุดล้อนะครับ หรือเวลาเราใช้เบรกเนี่ยการหยุดหมุนของล้อเนี่ยมันก็คือมันจะสั้นลงกว่าของเดิมแน่นอน อันนี้คือปัจจัยแรกเลย
Okay.
ปัจจัยที่สองครับแน่นอนเลยสวยขึ้นครับ เพราะอะไรเราเปลี่ยนจานเต็มแม็กคือโดยธรรมชาติอะสำหรับคนที่แบบเปลี่ยนล้อแม็กอยู่นะครับล้อแม็กสวยๆเลย แล้วเขาอยากจะเปลี่ยนเนี่ยก็มีตั้งแต่ชุดปั๊มแต่งสารพัดเยอะแยะไปหมด แต่ของผมคุณไม่ต้องจำเป็นต้องเปลี่ยนชุดปั๊ม แต่คุณเปลี่ยนแค่ตัวจานขยายปั๊มเดิมเนี่ยรถคุณก็หล่อแล้ว สาวมองแล้วอ่ะเออนี่นี่นี่คือข้อสองเลยนะ ข้อสามเลยครับ การใช้งานของตัวจานเนี่ยดียิ่งขึ้นครับ ดียังไง เวลาคุณเบรกนะครับ คุณใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยความร้อนเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบเยอะมาก เวลาคุณใช้งานไปยาวๆอะครับ โอกาสการทำให้เบรก fade ลงนะครับ หรือทำให้เบรกไม่อยู่เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ ซึ่งของ
Okay.
Runstop ครับจานขยายปั๊มเดิม เราจะมีเรื่องของตัวเจาะรูกับซอล่องนะครับ ที่จะช่วยในเรื่องของระบายความร้อนได้ดี ปาดผ้าเบรกให้เรียบ คุณใช้ผ้าเบรกเนี่ยมันมีตั้งแต่ standard อยู่แล้วใช่ไหมครับ ซึ่งจานขยายของเราเนี่ยก็คือมันสามารถใส่ตอบโจทย์ผ้าเบรกทุกยี่ห้อได้ผ้าเบรกคุณดีหรือไม่ดีเนี่ยไม่มีปัญหาของเราเนี่ยสามารถตอบโจทย์ได้และกวาดหน้าผ้าเบรกให้มันเรียบขึ้นได้ ด้วยจานซอล่องของเรานั่นเองนะครับ ข้อสี่ครับจานขยายปั๊มเดิมครับอย่างที่บอกราคาครับจับต้องได้และไม่แพงครับ ถ้าคุณคำนวณเลยนะ คุณเปลี่ยนล้อแม็กคุณเปลี่ยนโช้คคุณอยากเปลี่ยนเบรกเนี่ยคุณไม่ต้องเปลี่ยนเป็นชุดปั๊มแต่คุณเปลี่ยนแค่ขยายปั๊มเดิมเนี่ยในราคาที่สุดคุ้มเนี่ยคุณก็ได้เบรกดียิ่งขึ้นละสวยงามละแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพเหมือนข้อสามละเห็นไหมครับอันนี้ก็คือครอบคลุมเลย ทีนี้พอ ราคาจับต้องได้ละลูกค้าคำนึงอีกอย่างหนึ่งนะก็คือการติดตั้งครับต้องบอกว่าของแต่งงานแปลงมันต้องมีครับใช่ไหมครับคือเวลาเราติดตั้งไปเนี่ยเราต้องคำนึงแล้วว่าเฮ้ยถ้าเราเปลี่ยนปั๊มเบรกเปลี่ยนจานแต่งใหญ่ๆขึ้นเนี่ยคุณต้องไปแปลงหน้างานแปลงขาต่อแปลงนู่นนี่นั่นแต่ของ
Okay.
Runstop ไม่ต้องครับจานขยายปั๊มเดิมเนี่ยเรามีสำเร็จรูปให้เลยครับคุณแค่ถอดล้อออกมาถอดจานเบรกออกมาล้างระบบเบรกนิดหน่อยนะครับคุณก็เปลี่ยนตัวจานใหม่เข้าไปได้เลยพร้อมขาต่อสำเร็จรูปของ
Okay.
Runstop เองเลยครับติดตั้งไม่ได้ไม่ใช่ปัญหาครับคุณก็ดูบนกล่องได้เลยอันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะครับที่อำนวยความสะดวกให้ลูกค้านี่แหละครับก็คือคำตอบสำหรับลูกค้าที่กำลังมองอยู่นะครับว่าทำไมคุณต้องเปลี่ยนเป็นจานขยายและต้องเป็นของ
Okay.
Runstop เท่านั้นนี่คือคำตอบของคุณครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาสอบถามแล้วก็ได้เห็นคำตอบแล้วนะครับของตัวจานขยายปั๊มเดิมใครสงสัยก็สามารถ inbox เข้ามาที่ Runstop Page ของเรานะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันต่อไปครับฝากติดตามด้วยครับขอบคุณครับ